ถ้าหากว่ายังจำกันได้นะผู้ชมก่อนหน้านี้ค่ะคุณหนึ่งบางปูหรือว่าวรัชญากรอ่อนธรรมนี่แหละค่ะเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ร้อยล้านแล้วก็เป็นนักแสดงตลกจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะได้มีการสลัดลุคตัวเองจากสาวสวยกลายมาเป็นสาวหล่อค่ะเมื่อต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณหนึ่งบางปูเนี่ยเขาได้ออกมาประกาศกลาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะว่ากำลังจะแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยเธอแต่งกับสาวสวยข้างกายที่มีการดูแลกันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะโดยเธอเนี่ยมีการลงเป็นรูปสวีทเลยนะคะกับสาวคนนี้พร้อมกับข้อความบอกว่าไม่พูดเยอะไปแต่งงานกับผมด้วยครับนอกจากนี้ค่ะเมื่อมีการเข้าไปส่องทาง Facebook ของหญิงสาวคนนั้นผู้ถูกเลือกนะคะก็มีการลงเป็นรูปกุมมือซึ่งกันและกันแล้วก็ใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะคะสำหรับการแต่งงานครั้งแรกของคุณหนึ่งบางปูค่ะที่มีการเข้าประตูวิวาห์นะคะก็คือ เอ่อเข้าประตูวิวาห์กับสามีหนุ่มซึ่งเป็นนายตำรวจแล้วก็มีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกันหนึ่งคนค่ะแล้วก็อยู่กินมานานหลายปีนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆเนี่ย หนึ่งบางปูเขาก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองซะอย่างนั้นค่ะสลัดจากลูกสาวสวยกลายมาเป็นสาวหล่อแนวทอมบอยเลยนะคะอีกทั้งสามีหนุ่มเนี่ยก็หายหน้าหายตาไปจากโลกโซเชียลของเธอเลยมีเพียงแค่ลูกสาวนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วเธอเนี่ยก็อยู่ในลุคของแนวผู้ชายหรือว่าทอมเนี่ยมาระยะเวลาเป็นปีๆนะคะแต่แล้วค่ะล่าสุดนะคะหนึ่งบางปูเนี่ยก็กลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะคาดว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะเอ่อเป็นเพราะว่าเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังอีกเช่นเคยค่ะเนื่องจากว่าเจ้าตัวนะคะเขาได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าประกาศหลังสงกรานต์นี้จะกลับมาเป็นลูกสาวให้พ่อกับแม่ละเรียกฉันว่าเจ๊หนึ่งสวยรวยโสดงดมีผัวแล้วก็ยังมีอีกหลายๆโพสต์ค่ะที่ส่อแววว่ารักเนี่ยน่าจะมีปัญหาจริงๆนะคะอย่างเช่น โพสต์หนึ่งบอกว่ารักที่ดีที่สุดคือรักตัวเองแล้วก็อีกโพสต์หนึ่งค่ะบอกว่าเมื่อคนจริงต้องพบกับความล้มเหลวเขามักจะถอยกลับไปก้าวหนึ่งและพร้อมที่จะกลับมาพร้อมที่จะเริ่มเดินหน้าใหม่อีกครั้งเขาก็โพสต์แบบนี้นะคะโดยตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าเธอเนี่ยกลับมาเป็นสาวสวยโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมค่ะสวยหยดย้อยเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ได้มีการทำตามที่เธอได้มีการประกาศไว้นั่นเองนะคะไม่ว่าจะไงก็ตามค่ะจะลุคสาวหล่อก็ดูดีไปอีกแบบลุคสาวสวยก็สวยสวยจริงๆค่ะอยู่ในลุคไหนก็ดูดีทั้งสองลุคเลยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม